ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงตามหาสาวสุขภาพดีทุกที่ทุกเวลากับเต้าหู้ไข่พร้อมทานตราลูกสาวค่ะ วันนี้นะคะตินามาตามหาสาวคนนี้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปตามหาสาวหุ่นดีสุขภาพดีคนนี้นะคะ เราไปตามหาคนที่ส่งรูปรูปนี้มาก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อเพิร์ลค่ะ
ทำไมถึงส่งรูปสาวหุ่นดีประจำออฟฟิศมาให้รายการเราคะ
ค่ะ ก็ที่ส่งรูปมะเหมี่ยวไปก็เพราะว่ามะเหมี่ยวค่ะเป็นคนชอบออกกำลังกาย ชอบกินผักแล้วก็ผลไม้เป็นประจำ ก็เลยส่งรูปไปให้รายการค่ะ
กล้าส่งรูปสาวหุ่นดีมาให้เราขนาดนี้นะคะ ก็รับไปเลยค่ะ gift set จากเต้าหู้ไข่พร้อมทานตราลูกสาวค่ะ รบกวนพี่เพิร์ลพาตินาไปหาสาวหุ่นดีประจำออฟฟิศหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ไปกันเลย
โอเคค่ะ
ชื่อม่าเหมียวค่ะ ทิพรดาเชี่ยวสำราญค่ะ
ตินาขอถามเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพดีหุ่นดีหน่อยนะคะ ว่ามีเคล็ดลับในการดูแลยังไงบ้างคะ
ชอบออกกำลังกายนะคะ ก็จะมีวิ่งบ้างอ่าตีแบดบ้างเป็นประจำนะคะ ก็จะเน้นพวกผักและผลไม้
โอ้โห ดูแลตัวเองขนาดนี้นะคะ ก็รับไปเลย gift set จากเต้าหู้ไข่พร้อมทานตราลูกสาวค่ะ ไม่ใช่แค่พี่มะเหมี่ยวคนเดียวนะคะ ที่จะได้ทานวันนี้ตินานำเต้าหู้ไข่พร้อมทานตราลูกสาวมาเสิร์ฟแบบยกออฟฟิศเลยค่ะสำหรับใครที่อยากให้เราไปเสิร์ฟเต้าหู้ไข่พร้อมทานแบบยกออฟฟิศแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณคลิกไลค์ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดอเตอร์แบรนด์ นะคะ แล้วก็ส่งรูปสาวหุ่นดีสุขภาพดีประจำออฟฟิศของคุณมาที่ Facebook ของรายการเรานะคะ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอดเฟรนด์ ที วี โชว์ นะคะ พร้อมบอกพิกัดของคุณแค่นี้ คุณและเพื่อนของคุณก็จะได้ทานเต้าหู้ไข่พร้อมทานตราลูกสาวแบบยกออฟฟิศกันไปเลยค่ะ และสำหรับสัปดาห์หน้านะคะตินาจะไปบุกออฟฟิศไหนต้องติดตามให้ดีๆนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นออฟฟิศของคุณก็เป็นได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเต้าหู้ไข่พร้อมทานตราลูกสาวเพื่อสุขภาพที่ดีทุกที่ทุกเวลาด้วยค่ะ